นึ่งปลาช่อนใหญ่ สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมมาครับเมนูของบนหมอครับหนึ่งป้าหนึ่งป้า หนึ่งปลาช่อนสมุนไพร กับผักนานาชนิดครับผม มากินข้าวในกันเลยพี่น้อง เจ้าพริกดิบ เมนูมักครับเมนูมัก บักกระดิ่งบักกระดิ่งมีมักบวบบักฟัก เมนูอายุยืนได้พี่น้อง กินได้อร่อยด้วยแซ่บ ป้าหนึ่ง มักสมุนไพรครับผมมักตะไคร้กระเทียม มักไว้คืนนึงครับ เกลือชูรส เป็นบรรยาย แซ่บ คนแก่คนเฒ่ากินไงกินได้ เมนูอายุยืน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลย แซ่บๆ ถึงป้า สุดยอดนี้ครับพี่น้องแซ่บครับ เหงื่อเริ่มมาเหงื่อเริ่มมา ข้างในข้างใน เดี๋ยว เต็มคำเลย หมักคืนหนึ่งแล้วก็หอมๆนะครับหมักแช่ตู้เย็นไว้ มาเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งใกล้ <coughs> แซ่บนำกัน บักกะดิ่งบ้านข้อยเอิ้นเลยบักกะดิ่งครับนี่ <coughs> กระดิ่งหิ่งห้อย แจ่มไห เนี่ยขาวๆ เมนูนี่คันนึ่งข้าวเหนียวสิกินหลาย แล้วกินแล้วหลับ ทำงานบ่ได้ครับพี่น้อง ไปกินข้าวเจ้าก่อน ถ้าเป็นวันเสาร์นึ่งข้าวเหนียวได้ วันหยุด หยุดราชการ <coughs> บ่ได้กินข้าวเจ้าครับ เดี๋ยวไปทำงาน เดี๋ยวง่วงนอน เมนูมักครับ กินหลายครับ เมนูนี้กินข้าวหลาย คนเฒ่าที่บ่มีแข้วก็ยำได้สบายนะ ปลาสดพักหนึ่ง ปลาก็ <coughs> กินได้สบายๆ บ่เป็นปลา เคี้ยวง่าย คือขอให้พ่อให้แม่กันนี่แหละครับผม นึ่งปลานี่แหละครับผม พ่อแม่แข้วก็บ่ค่อยแข็งแรง อย่าไปเฮ็ดแต่เนื้อให้ลาวกินหลายครับผม เนื้อมันย่อยยากนะครับผม ทำให้เกิดท้องอืด ท้องอืด ท้องเฟ้อ วัยรุ่นกินได้ครับผม พวกไตพวกหยังยังแข็งแรงอยู่ พวกกระเพาะ ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้อง ต้องได้กินสองคาบแล้ว เดี๋ยวห่อไปกินที่ทำงานนำครับผม ครึ่งหนึ่ง กินบ่หมดดอก แซ่บคัก ท้องมันสิมีมันมีหยังหลายๆ มัน ท้องปลานี่ ได้กินกับข้าวที่เฮามัก <laughs> มีความสุขครับผม ฝีมือเราเอง ขาดเค็มขาดจางขาดหยังก็เติมแต่งได้ คือไปซื้อตามร้านครับผม อู้ เริ่มจุกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อิ่มหลายมันสิง่วงนอน สมใจ โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม ปลาค่อนึ่งสมุนไพรแซ่บๆ บ้านเฮา กับแจ่วปลาช่อนนึ่งสมุนไพร คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้กันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ แซ่บคัก อิ่ม